สวัสดีค่ะ วันนี้ Parrybeme จะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารเพื่อสุขภาพกันอีกแล้วนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับ miso salmon salad ทำง่ายทรงคุณค่า ถูกใจเพื่อนๆกันไหมคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ